สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ มาใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเข้ามารับชมและสนใจรายการไหนนะครับ ช่องทางนี้นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ทักหรือโทรนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง แอดไลน์ใส่เบอร์นี้เลยนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ รายการแรกเป็นวัตถุมงคลนะครับในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับพระงั่งตาแดงนะครับ เป็นเนื้อโลหะเก่าสวยโบราณนะครับ หล่อตันนะครับ มีหูมีห่วงด้านหลังนะครับ ซึ่งตามความเชื่อนะครับเน้นในด้านเมตตามหานิยมสาวรักสาวหลง มีแต่คนรักมีแต่คนชอบนะครับนำไปบูชานะครับ พระงั่งหล่อเก่าหล่อตันนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ หล่อตันนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ มียันนะครับ งั่งตาแดงครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ของเก่าๆบ้านๆนะครับ เหมามาใหม่นะครับ มีหูด้านหลังครับ ต่อกันด้วยข้าวสารเสกนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ คล้ายๆข้าวสารกลายเป็นหินนะครับ คนรุ่นเก่านะครับ คนจีนรุ่นเก่าก็นำมาใส่หลอดใส่ขวดแก้วไว้นะครับ บูชานะครับ น่าจะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ผ่านการปลุกเสกอย่างดีนะครับ เป็นของมงคลสูงนะครับนำไปไว้ในบ้านเรือนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ มีแต่เงินงอกเงยขึ้นมานะครับ เก่ามากๆนะครับ ข้าวสารนะครับ น่าจะกลายเป็นหินครับ โบราณครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิยอดนิยมนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ พระพรหมปัญโยหลังยันดวงครับ เหรียญเนื้อปากก้านะครับ ห่วงมีหูในตัวนะครับ มีห่วงในตัวนะครับ ยังอยู่นะครับ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาใหม่ๆนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับ แอดไลน์หรือทักหรือโทรเข้ามานะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับ พระพรหมปัญโย รุ่นหนึ่ง เหรียญรูปไข่ หลังยันดวงนะครับ วัดสแกครับ เหรียญเนื้อปากก้านะครับ สวยเก่าคมชัดครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญแมงกะบี้นะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ นานๆมาทีนะครับเหรียญ สุดยอดหายากและประสบการณ์สูงครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญแมงกะบี้สองสี่เจ็ดศูนย์ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับเหรียญเนื้อทองแดงเก่า เหรียญยอดนิยมครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เหรียญแมงกะบี้นะครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับแอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เหรียญพระครูเดิมนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์ครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อยอดนิยมนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ผ่านการเลี่ยมใช้เก่านะครับ รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงิน ยอดนิยมนะครับวัดบางคลาน เนื้อสวยๆแห้งๆเก่าๆนะครับ พิมพ์นิยมครับ มีช่อนะครับ เห็นชนวนชัดเจนนะครับรอยหล่อช่อเก่า สุดยอดความสวยนะครับ ผ่านประสบการณ์มาโชคโชนครับเหรียญ รูปหล่อนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับเนื้อโลหะเก่าแห้งมาก หลวงพ่อเงินนะครับ จังหวัดพิจิตรพิมพ์นิยม เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับรูปหล่อยอดนิยม ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผง หลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงครับเป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ตะภาพ ลงรักโบราณนะครับลงรักปิดทองเก่า เนื้อที่สวย ลักหนาๆนะครับก็มีรอยหลุดล่อนบ้างนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง สวยงามนะครับลักหนาสวยและเก่ามากๆนะครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ลักหนาสวยทองเก่าๆนะครับ เกจิยอดนิยมนะครับจังหวัดนนทบุรีครับวัดสะพานสูงประสบการณ์สูงนะครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นปิดตาพิมพ์จักจั่นนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเนื้อผงคุกลักน้ำหนักเบานะครับ สวยและสมบูรณ์มากๆครับมีรอยย่นย่นแห้งๆธรรมชาตินะครับ พระปิดตาโบราณยอดนิยมหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง พิมพ์จักจั่นโบราณนะครับ ยังสวยนะครับ ประสบการณ์โชคโชนครับ สายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับพระปิดตาโบราณ หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์จักจั่น เนื้อผงคุกลักนะครับน้ำหนักเบาครับ ต่อไปก็เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ ของวัดจุฬามณีนะครับเป็นพิมพ์ ชินราชสองหน้านะครับ เนื้อดินนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระตามประวัติก็เป็นพระที่ฤาษีสร้างไว้นะครับ อายุ เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับ กุวัดนางพญาพิษณุโลก เนื้อดินแห้งๆนะครับ สองหน้านะครับ ยอดนิยม เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชสองหน้าครับ สวยเก่ามากๆนะครับ พุทธคุณก็เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระกุวัดจุฬามณีสองหน้า สวยงามมากๆครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับกระหนกข้างนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับ มีฝังตะกรุดสองดอกหลังยันตีนิสิงเหนะครับ สุดยอดเกจิเก่าของประเทศไทยนะครับ หลวงปู่โต วัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานครครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับ กระหนกข้างตะกรุดสองดอก สภาพเก่าไม่ได้ใช้เลย อีกหนึ่งรายการนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ เป็นไม้แกะสวยๆแห้งๆเก่าๆ จุ่มลักปิดทองเก่านะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอน เนื้อที่สวย องค์เล็กๆน่ารักนะครับ รักและทองนะครับ สวยมากนะครับ พระปิดตาโบราณ หลวงปู่รอดวัดโคนอนครับ อาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ลักทองนะครับ เก่าแห้งหนาสวย สุดยอดหายากนะครับ องค์เล็กๆแบบนี้นะครับ น้ำหนักเบา พระปิดตาครอบจักรวาลนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันและก็โชคลาภครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอน มาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าและแปลกไม่ค่อยเจอนะครับ เนื้อเก่ามากๆครับ พิมพ์สองหน้านะครับ เป็นพระโบราณนะครับ ยุคโบราณเก่า พระสมเด็จสองหน้าครับ สวยงามมากนะครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับ พระสมเด็จสองหน้า เนื้อแห้งๆสวยๆ มาใหม่ๆนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสวยมากครับ พิมพ์สองหน้า เนื้อที่สวยงามๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ มีเข้ามาสองรายการนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองเป็นพระสมเด็จ หลังประทุนนะครับ หรือหลังอูมนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าและแปลก เป็นพระโบราณครับ หลังจะอูมนะครับ พระสมเด็จ ยุคเก่า เนื้อที่สวยแห้งๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จมีคราบเก่าๆ ได้ธรรมชาตินะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นองค์ที่สองของรายการพระสมเด็จนะครับ หลังอูมครับผม เป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์ลึกสวยเก่าและคมชัดครับ ต่อกันด้วยสุดยอดพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อพิงวัดบางประกอกนะครับ พิมพ์พระคงเนื้อขาว เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ พิมพ์พระคงเก่า เมืองหลวงนะครับ กรุงเทพมหานครครับ วัดบางประกอก พระจะสร้างในยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ สวยเดิมนะครับ เนื้อผงนะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ ต่อกันด้วยพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าแห้งๆสวยๆเดิมนะครับ พระปิดตาสายเหนียว และเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ หรือหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน เกจิ แห่งภาคตะวันออก เนื้อตะกั่วออกสนิมแดงนะครับ ไขขึ้นเต็มทั้งองค์ มีลักนะครับ รอยลงรักเก่า พระปิดตาโบราณครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ มาใหม่ๆล่าสุด สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆมาใหม่ๆ มีรอยลงรักนะครับ ดำๆนะครับ เป็นคราบลักเก่าสวย ปิดตายอดนิยม ต่อไปก็เป็นพระรอดลำพูนนะครับ เนื้อเทานะครับ เนื้อเทาดำนะครับ องค์นี้นะครับ เก่ามากๆ พระรอดลำพูน สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ พระรอด เนื้อที่สวยเก่าๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด มีหน้ามีตานะครับ องค์นี้เนื้อออกเทาดำครับ เข้มๆ เนื้อสวยเดิมนะครับ พระรอด ลำพูน สวยงามมากนะครับ เดิมๆนะครับ พระรอดยอดนิยมนะครับ จังหวัดลำพูนครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยเครื่องรางของขลังมหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ อยู่ในตลับไม้เก่า เป็นตลับไม้โบราณนะครับ ขุดขึ้นรูปนะครับ แล้วก็เก็บวัตถุมงคลนะครับ ด้านในนะครับ เป็นอินนะครับ หรือลักยมนะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยม สมชื่อนะครับ ลักยม เป็นเนื้อประหลอดนะครับ เก่ามากๆ ท่านที่หาอยู่นะครับ สุดยอดหายากนะครับ ของ เก่าเข้มขลังนะครับ เสน่ห์เมตตาสุดยอดนะครับ ลักยมนะครับ หรืออิน หลายพื้นที่หรือหลายจังหวัดนะครับ ก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับ ภาคกลางก็น่าจะเรียกว่าอินนะครับ ภาคเหนือนะครับเรียกอินนะครับ ภาคกลางก็น่าจะเรียกว่าลักยม เป็นเนื้อปลอดนะครับ จับลื่นๆนะครับ อยู่ในตลับไม้เก่า เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง ทักหรือโทรเข้ามานะครับ สุดยอดเครื่องรางเก่าโบราณ อยู่ในตลับไม้นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เดิมๆนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม